ออฟมณฑลเผย Good Doctor หมอใจพิเศษ เข้มข้นทุกรายละเอียด ถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่กระแสตอบรับดีอย่างต่อเนื่องสำหรับซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษ ที่ผลิตโดย True CJ Creation True CJ Creation ส่งผลให้ยอดวิวคนดูล่าสุดทะลุ 11 ล้านวิวกันไปแล้ว และยังทำให้คนดูได้เรียนรู้และเข้าใจภาษาของอาชีพหมอ สัญลักษณ์ต่างๆ และเรียนรู้ทำความเข้าใจ ความเป็นเด็กพิเศษอย่าง โชน ที่รับบทโดย เน่งสรันนราประเสริฐกุล รวมถึงตัวละครอื่นๆ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวที่ใกล้ตัวทัดใจคนดูได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งกว่าจะเป็นความลงตัวที่สมบูรณ์แบบได้ขนาดนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ผู้กำกับออฟมณฑลอารยางกูล คือกุนซือคนสำคัญที่ทำให้แฟนๆ ได้ครบทุกอรรถรสในซีรีส์เรื่องนี้ ออฟ เริ่มเล่าถึงความยากกว่าจะเป็น Good Doctor หมอใจพิเศษ ไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อเราเข้าไปอยู่ในสถานที่ถ่ายทำคือห้องผ่าตัด OR จริงๆ ของโรงพยาบาลที่เราใช้สถานที่จริงตลอดการถ่ายทำทั้งห้อง O ห้อง ICU หรือไม่ว่าจะเป็นห้อง Emergency เราใช้ของจริงหมด เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ในสถานที่จริงๆ เราจะต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องไปตามนั้น เช่นจอมอนิเตอร์ตัวเลขในจอมอนิเตอร์เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วเราก็ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเลขต่างๆ มีความหมายหรือความแตกต่างกันอย่างไรในแต่ละเคส ซึ่งก็จะไม่เหมือนกันด้วย เราก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่ระหว่างถ่ายทำเรามีหมอจริงๆ มาคอยดูแล เพราะเราต้องการให้ออกมาสมจริงให้มากที่สุดในเคสแต่ละเคส รวมถึงการหยิบจับอุปกรณ์เลือดไหลยังไงแค่ไหนให้สมจริงมากที่สุดร่วมทำงานกับทีมหมอและผู้เชี่ยวชาญอย่างละเอียดทุกกระบวนการ ซีรีส์หมอก็จริง แต่คนทำซีรีส์แบบเราก็ไม่ได้มีใครรู้เรื่องหมอจริงๆ ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นก็ต้องให้หมอจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาขาต่างๆ มาช่วยเราเขียนบท เพราะในซีรีส์จะมีหลายเคสหลายแบบแล้วเคสแต่ละแบบหมอแต่ละสาขาก็จะไม่เหมือนกัน พอไม่เหมือนกันเราก็ต้องมีหมอหลายสาขามาช่วยเรามาเป็นที่ปรึกษาเราเวลาประชุมหมอทั้งทีหรือเวลาเขียนบทก็จะมีหมอจริงๆอยู่ด้วยประมาณ10 กว่าคนเพื่อเราจะได้เขียน ให้ถูกต้องหรือประโยคการพูด วิธีการออกเสียงให้ถูกวิธีการจับมีดให้ถูกยกตัวอย่างเคสผ่าตัดสมอง พี่ดู สัญญาคุณากร ก็ต้องไปนั่งเรียนกับหมอ ที่เป็นหมอสมองจริงๆ และนอกจากจะมีหมอจริงๆ มาช่วยเขียนบทให้ถูกต้อง แล้วก็มีหมอจริงๆ มาอยู่ในกองถ่ายมาช่วยกำกับให้ถูกต้องอีกทีหนึ่งด้วยเช่นกัน ก็อยากให้คนดูติดตามไปจนจบ เพราะการแสดงของนักแสดงทุกคนในเรื่องที่ไม่เคยเป็นหมอ แล้วตัวเองไม่ได้ทำอาชีพหมอมาก่อนเลย แต่ว่าทุกคนก็แปลงร่างเป็นหมอได้จนคน เชื่อว่าเป็นหมอจริงๆ และส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการแสดงของเนงเป็นการแสดงที่สมบทบาทมากๆ รวมถึงคนอื่นๆ ก็ทำเต็มที่มีพรสวรรค์มีความสามารถเก่งกันทุกคน ความน่าสนใจในเวอร์ชั่นของคนไทยกับเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้ก็แตกต่างกันไปตามแต่ละเวอร์ชั่น อย่างของประเทศไทยเราด้วยความคนไทยก็จะมีความอ่อนไหว เวลาดูซีรีส์เราก็จะรู้สึกว่าเข้าสู่อารมณ์นั้นๆ ร่วมกับหนังซีรีส์ที่ดูได้ง่าย แล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวดราม่าดูไปแล้วน้ำตา ก็จะไหลออกมาได้เองกับเรื่องราวต่างๆในซีรีส์สำหรับเวอร์ชั่นไทยเราก็ได้มีการพัฒนาเรื่องวงการแพทย์มากขึ้นไปอีกเพราะว่ามีเคสใหม่ๆที่ร่วมสมัยมีบางสิ่งที่เป็น unique ของไทยคือเรามีเคสที่คนไทยทำสำเร็จจริงๆรวบรวมใส่เข้าไปในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยลองไปดูกันได้ นอกจากความสนุกเพลิดเพลินสิ่งที่คนดูจะได้จาก Good Doctor หมอใจพิเศษได้หลากหลายแง่มุมมากๆอยากจะเก็บส่วนไหนไปดูไปใช้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องการแพทย์หรือได้เข้าใจความแตกต่างของคนแต่ละคนมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นว่าเข้าใจเคสที่ว่าทำไมพ่อถึงทำร้ายลูกเพราะอะไรมีสาเหตุไหนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นรวมไปถึงมีหมอที่ไม่ดีเพราะอะไรหมอดีเป็นแบบไหนล่ะหมอที่อยากได้เงินเขาจะพยายามทำยังไงให้ได้เงินมามีทุกรูปแบบมีหมดเลยฉะนั้นเราก็จะได้ เข้าใจสิ่งนั่นๆแล้วเลือกหยิบแต่ละเคสจากซีรีส์มาปรับใช้ได้เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์รักษาตัวและรักษาใจด้วยซึ่งอธิบายได้ว่าใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ดีนะกินหมูกระทะบ่อยๆจะเป็นโรคนั่นโรคนี้ก็มีอธิบายในเรื่องอันนี้รักษาดูแลตัวส่วนการรักษาใจก็คือเหมือนกับทำให้เรามีแรงฮึดสู้ขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเป็น แรงบันดาลใจให้เราอะไรบางอย่างก็จะมีสอดแทรกเรื่องเหล่านี้เข้าไปไว้ในซีรีส์ และที่ขาดไม่ได้คือความสนุกความบันเทิงที่คนดูจะได้รับอย่างเต็มอิ่มจุใจแน่นอนและนี่คือเสียงการันตีความสนุกและความเข้มข้นเบื้องหลังการถ่ายทำของซีรีส์คุณภาพดีที่ยังคงเข้มข้นอย่างต่อเนื่องกับเรื่องราวเคสต่างๆที่จะมาเซอร์ไพรส์ให้คนดูได้เรียนรู้และเข้าใจไปพร้อมๆกันห้ามพลาดกับซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษดูจุใจ 2 EP ทุกวันศุกร์เวลา 20 นาฬิกาดูฟรีที่เดียวที่ True ID เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Good Doctor เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอใจพิเศษ